ศึกษาเกี่ยวกับวงโคจรของโลกนะครับที่โคจรรอบดวงอาทิตย์และแกนของโลกที่เอียงเนี่ยนะครับมันส่งผลทำให้เกิดวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิบนโลกเราก่อให้เกิดฤดูกาลนะครับแล้วก็พอผ่านไปสักเวลาหลายๆหมื่นปีมันก็จะเกิดการเปลี่ยนยุคนะครับสมัยก่อนเนี่ยเราเคยมียุคน้ำแข็งมาแล้วเกิดขึ้นมาแล้ว 3-4 ครั้งด้วยกัน วันนี้ครับนักวิทยาศาสตร์บอกว่าโลกของเรานะครับกำลังจะเข้าสู่ยุคน้ำแข็งอีกครั้งหนึ่งในอีก 11,000 ปีข้างหน้า เรื่องเล่าอวกาศ นี่คุณผู้ชมเคยเห็น คลิปข่าวบ้านสวนใช่ไหม ในล้ำหน้าโชว์ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปข่าวต่างจังหวัด <laughs> ผมมาทำงานต่างจังหวัด 2-3 วันแล้วคลิปในช่องเรื่องเล่าอวกาศก็ขาดไปนะครับก็เลยต้องเนี่ยนั่งถ่ายกันในห้องพักโรงแรมเลยนะครับอยู่ที่ไหนเราก็ทำงานได้นะครับถ้าเราเป็นคนขยัน <laughs> เสียงดังมากไม่ได้นะอันนี้ออกเสียงแบบออกพลังแบบโปรเจกต์เสียงแบบเต็มที่ไม่ได้เพราะว่าห้องมันก้องมากแล้วเกรงใจห้องข้างๆเขาอาจจะนึกว่ามีการทะเลาะกันตีกันก็เลยพูดแบบ soft ๆนะอารมณ์หรือว่า mood ของเสียงมันก็จะทึมๆลงนิดนึงนะฮะต้องขออภัยด้วยนะฮะคือผมเบ่งพลังเยอะไม่ได้ผมต้องพูดเบาๆเป็นเรื่องที่น่าสนใจผมไปเจออันนี้นะครับใน National Geographic นะครับพอเราไปอ่านเจอว่าเรากำลังจะเข้าสู่ยุคน้ำแข็งผมก็นั่งคิดว่า โลกของเรานะครับ เคยเข้าสู่ยุคน้ำแข็งมาแล้วเคยดูการ์ตูนไหม Ice Age นะครับเนี่ยฮะคือคำนี้เลย Ice Age คือยุคน้ำแข็งน้ำแข็งขนาดไหนน้ำแข็งแบบโลกทั้งโลกเป็นสีขาวเลยครับที่เขาเรียกว่า Snowball Earth นะฮะที่ผ่านมาเนี่ยผมไปวิกิดูนะครับ โลกยุคน้ำแข็งเนี่ยเคยเกิดมาแล้วทั้งหมด4ครั้ง ยุคแรกเลยคือยุคน้ำแข็งฮูโรเนียนเมื่อประมาณ 2,400 ถึง 2,100 ล้านปีที่แล้ว ยุคที่2เราก็เข้าสู่ Snowball Earth อีกรอบหนึ่งนะครับกับยุคน้ำแข็งครีโอจีเนียน อันนี้เนี่ยห่างกันมานานเลยห่างกันเป็นพันล้านปีเลยนะครับก็มาที่ประมาณ720 ถึง 635 ล้านปีที่ผ่านมา ยุคที่3ฮะผ่านเวลาไปสักระยะหนึ่งแล้วก็เข้าสู่ยุคที่3อีกยุคน้ำแข็งแอนเดียนซาฮาราน อันนี้เกิดขึ้นเมื่อ450 ถึง 420 ล้านปี สังเกตไหมครับว่า จากยุคแรกมายุค2มายุค3ระยะเวลามันสั้นลงสั้นลงสั้นลงเรื่อยๆแสดงว่าการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศของโลกเราเนี่ยนะฮะวัฏจักรมันหมุนวนเร็วขึ้น เหมือนมีอะไรบางอย่างไปเป็นตัวเร่งมันซึ่งอันเนี้ย เรายังต้องทำความเข้าใจอีกเยอะนะครับนักวิทยาศาสตร์ยังไม่เข้าใจว่า เพราะอะไรนะฮะคือการที่มัน การที่มันกลายเป็น Snowball Earth ได้เนี่ยเรารู้แล้วว่าเพราะอะไร นะครับก็คือมันเกิดจากการสะสม CO2 นะฮะเป็นจำนวนมากพอ CO2 เป็นจำนวนมากเนี่ยมันกักเก็บ ความอากาศไว้ทั้งหมดไว้ในโลกใช่ไหมฮะคือก่อนที่เราจะหนาวกันแบบเป็น snowball เนี่ย เราจะร้อนมากๆก่อน แต่เราไม่ได้ heat death นะครับเราจะร้อนจนกระทั่งมันอบจนกระทั่งสุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นหนาว นะฮะเหมือนที่คนบอกว่าเนี่ยเราเนี่ยมนุษย์เนี่ยเป็นยุคนี้100 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นตัวทำโลกร้อนเลยนะครับจริงๆโลกร้อนมากๆเนี่ยเราจะหนาวตาย <laughs> นะฮะแล้วต่อนะฮะจากยุค Andean Saharan มัน 450 ถึง 420 ล้านปีที่ผ่านมา ยุคที่ 4 คือยุคน้ำแข็งพาลีโอโซอิกอันนี้ชื่อยุคนี้น่าจะคุ้นๆเหมือนที่เคยฟังในคนช่างสงสัยอันนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 335 ล้านถึง 260 ล้านปีที่ผ่านมาเมื่อไม่นานนี้เองแล้วพอหลังจากนั้นครับยุคของน้ำแข็งของโลกเนี่ยมันก็แปรเปลี่ยนเร็วขึ้นหลังจากหลักล้านปีเนี่ยนะฮะมันก็เริ่มหดลง เหลือเป็น400,000 ปีนะฮะแต่ว่ามันเป็นน้ำแข็งแบบไม่ได้เป็น Snowball Earth ละคราวนี้เราเป็นยุคน้ำแข็งเนื่องจาก ผมเล่าก่อนว่าทำไมภูมิอากาศมันถึงเปลี่ยนแปลงได้อันเนี้ยมันนักวิทยาศาสตร์เริ่มเข้าใจแล้ว มันเกิดจากการที่แกนโลกเอียงแกนโลกเอียงเนี่ยมันทำให้เกิดฤดูกาลเรามีฤดูร้อนฤดูหนาวใช่ไหมฮะเสร็จแล้วโลกเนี่ยที่แกนโลกเอียงเนี่ยนะฮะเราหมุนรอบตัวเองแล้วเอียงแล้วเราก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ด้วย การหมุนรอบดวงอาทิตย์ของโลกเราเนี่ยมันหมุนเป็นวงรีนะครับแล้ววงรีเนี่ยมันไม่ symmetric มันไม่สมมาตรมันมีบางจังหวะที่มันจะหมุนเวียงออกไปเยอะเป็นพิเศษ นั่นแหละครับก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศนะฮะ ซึ่งหลังๆมาเนี่ยพอจับสถิติปุ๊บเนี่ยจาก 400,000 ปี เป็นครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะอันนี้ศึกษาจากพวกชั้นหินชั้นดินที่มีร่องรอยของการเกิดน้ำแข็งขึ้นบนโลกเนี่ยนะฮะแล้วเปลือกพอมันสวิงออกไกลๆเนี่ยพอโลกสวิงออกไกลๆจากดวงอาทิตย์เนี่ยออกจากวงรีไปมากๆนะฮะอุณหภูมิก็จะลดลงนะฮะแล้วบวกกับการเคลื่อนตัวของพวกแผ่นน้ำแข็งที่อยู่ขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้ด้วยถ้าเคลื่อนตัวเมื่อไหร่นะครับมันจะเกิดน้ำแข็งไหลแบบกลายเป็นน้ำแข็งแบบวิ่งไล่ไปเลย ไล่มาจนถึง เส้นศูนย์สูตรนะครับจุดตรงกลางโลกเลยนะฮะแต่ว่าบางส่วนอาจจะไม่ได้ขาวโพลนเหมือนสมัยก่อนนะฮะยุคนั้นก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับทีนี้วัฏจักรเนี่ยมันสั้นลงสั้นลงทุกทีครับจาก 400,000 เหลือ 100,000 แล้วก็ค้นพบอีกว่ามันลดลงมาเหลือ 40,000 ล่าสุดคือ 20,000 ครับเท่าที่เรามีข้อมูล นะฮะทุกวันนี้เราก็จะมีชุดคำนวณนะฮะที่หาข้อมูลมาแล้วเอามาคำนวณเอามาคาดการณ์เอามีเครื่องไม้เครื่องมือวัดต่างๆนะฮะที่จะทำให้เรารู้ว่า โลกเรากำลังจะเข้าสู่ยุคน้ำแข็งหรือยุคที่เราหนาวเย็นอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่นะครับตอนนี้ครับมีรายงานการวิจัยออกมาแล้วนะครับหลังจากที่นักวิทยาศาสตร์สามารถสร้างเครื่องมือการทำนายยุคน้ำแข็งได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะฮะเขาบอกว่าถ้าหากสภาพอากาศยังคงเป็นปกติเหมือน 100,000 ปีที่ผ่านมาซึ่งไม่จริงแค่100 ปีที่ผ่านมาเราก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้ว โลกจะพบกับยุคน้ำแข็งครั้งต่อไปในอีก 11,000 ปีข้างหน้า มันสั้นลงแล้วใช่ไหมจากเดิม 20,000 ตอนนี้เหลือ 11,000 ปีแล้วนะฮะซึ่งตัวเร่งปฏิกิริยาก็คือมนุษย์ของเรานี่เองครับเราโฮโมเซเปียนแบบเรานี่แหละครับที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง นวัตกรรมความเป็นอยู่จนกระทั่งเราทำให้โลกของเราเนี่ยมี CO2 เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วการสร้างมลพิษของมนุษย์เนี่ยมันจะช่วยไปเร่ง CO2 ที่ชั้นบรรยากาศมากขึ้นแล้วเมื่อมันถึงจุดเมื่อไหร่นะครับมันจะเปลี่ยนจากความอบอ้าวนะครับที่เป็น Greenhouse Effect นะครับมันจะกลายเป็นว่ามันบดบังแสงอาทิตย์แล้ว อาณาจักรน้ำแข็งจากขั้วโลกเหนือจากขั้วโลกใต้มันจะแผ่ออกมาทันทีนะฮะก่อนหน้านี้ปี2ปีก็เคยมีข่าวนะครับผมเคยอ่านข่าวแล้วตอนนั้นผมก็ตกใจแต่คนอื่นอาจจะไม่เข้าใจนะครับคือตอนนี้พอกระแสน้ำทั่วโลกใช่ไหมฮะมันเริ่มไหลช้าลง เรามีกระแสน้ำที่มันไหลวนไปตามทวีปต่างๆทั่วโลกมันเริ่มไหลช้าลงเพราะอะไรรู้ไหมฮะที่มันไหลช้าลงเพราะว่าที่ขั้วโลกเหนือเนี่ย ปกติแล้วมันจะมีน้ำแข็งที่มันละลายหรือมันน้ำแข็งที่แตกหัก ตรงสุดเขตแดนน้ำแข็งกับทะเลเนี่ยนะฮะมันจะแตกหักแล้วมันก็จะทิ้งตัวเองลงมาใช่ไหมฮะลงไปซึ่งตรงนั้นจะเป็นแนวทะเลที่ลึกมากมันจะทิ้งตัวเองลงไปบุ้มลงไปพอทิ้งลงไปเนี่ยมันก็จะเกิดกระแสน้ำไหลไป กระแสน้ำทั้งโลกเนี่ยเกิดจากน้ำแข็งเหล่านี้หล่น แต่พอภูมิอากาศมันเปลี่ยนไปมากๆไอ้น้ำแข็งพวกนี้มันไม่หล่นครับ มันกลายเป็นว่ามันละลายพอละลายปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันไปสร้างผิวเยื่อแข็งเนี่ยที่ผิวน้ำแทน ตอนนี้หลายๆที่บนขั้วโลกเหนือของโลกนะครับพื้นที่ที่เคยเป็นแท่งหินลิ่มน้ำแข็งตกลงไปเนี่ยไม่แล้วเป็นน้ำแข็งนะครับมันคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆ 2-3 ปีนี้แล้วเขาบอกว่ามันเดินหน้ามาเนี่ยจากขอบเขตแดนที่มันเคยมีอยู่เนี่ยมาแบบหลายสิบกิโลเลยเป็นน้ำแข็งยืดออกมาเลยแปลว่าอะไรมันกำลังเริ่มแล้วครับ มันกำลังค่อยๆเป็นน้ำแข็งคืบเข้ามาเรื่อยๆแสดงว่าแผ่นเปลือก ของน้ำแข็งที่ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้มันกำลังเคลื่อนตัวอยู่หรือว่าเรากำลังค่อยๆเข้าไปสู่รัศมีวงรีที่เราจะ โคจรรอบดวงอาทิตย์ของเรานะฮะที่มันจะสวิงออกไป ถึงเวลานั้นเมื่อไหร่นะครับอาจจะเร็วกว่า 11,000 ปีข้างหน้าเพราะว่าอะไรตราบใดที่แต่ละปีผ่านไปเนี่ยอัตราการเพิ่มของ CO2 มันขึ้นไปบนอากาศมากขึ้นแค่ไหนมันยิ่งไปเร่งปฏิกิริยาผมเชื่อว่าเดี๋ยวคำนวณใหม่ก็ได้ตัวเลขที่สั้นลงสั้นลงสั้นลงสุดท้ายอาจจะเหลือไม่ถึงหลักหมื่นอาจจะเหลือหลักพันแล้วก็อาจจะเหลือหลักร้อยได้ถ้าสมมติผ่านไปสัก50ปี80ปี100ปี เราอาจจะเหลือหลักร้อยแล้วเราก็จะเข้าสู่ยุคน้ำแข็งอย่างรวดเร็วนะฮะพอถึงยุคน้ำแข็งจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดการ reset ครับ ยุคน้ำแข็งก็จะทำให้สิ่งมีชีวิตส่วนหนึ่งนะครับเสียชีวิตตายแล้วก็สูญพันธุ์ไปส่วนที่อยู่รอดมันเป็นการแบบปรับระบบมันเป็นการ reset ระบบว่าใครจะอยู่รอดได้แต่คุณไม่ต้องห่วงครับมนุษย์เราเนี่ยนะฮะต่อให้โลกทั้งโลกเป็นอะไรไปเราก็อยู่รอดได้ครับเราสุดยอดอยู่แล้วนะฮะเราสร้างบ้านอยู่ได้เราหาเสื้อผ้าใส่ได้เราร้อนเราก็เปิดแอร์นะฮะเราอยู่บนดาวดวงนี้ไม่ได้เราก็ขึ้นยานอวกาศไปที่อื่นนะฮะเชื่อได้เลยครับต่อให้โลกเป็น snowball Earth นะครับเราก็รอดนะฮะแต่ที่สำคัญคือตอนนี้อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงบ่อยๆก็ดีตอนนี้เริ่มเข้าหน้าร้อนละร้อนเหลือเกิน <laughs> อยากได้หนาวๆอ่ะถ้ามันเข้าสู่แบบถ้ามันค่อยๆเข้า snowball Earth นะค่อยๆเข้าแล้วใช้เวลาสักประมาณ100 ปีมันจะมีช่วงชีวิตของคนคนหนึ่งอ่ะที่โอ้โหหนาวทั้งชีวิตเลยอ่ะ นะฮะไม่รู้เรื่องดีหรือไม่ดีนะหนาวมากๆเราอาจจะไม่ชอบก็ได้แต่ตอนนี้เราร้อนเราอยากได้หนาวๆ <laughs> เห็นไหมมันส่งผลนะคืออย่างที่ผ่านมา ต้นปีที่ผ่านมาประเทศไทยไม่เคยหนาวนานขนาดนี้เห็นไหมครับเราเคยหนาวแล้วเราก็ไม่หนาวเราก็บ่นว่าประเทศไทยมีแต่หน้าร้อนตอนนี้เรากลับมาหนาวอีกแล้วเดี๋ยวรอดูปีหน้าถ้ามันหนาวยืดยาวมากยิ่งขึ้นแสดงว่าแนวโน้มของภูมิอากาศมันกำลังเปลี่ยนครับ เรื่องเล่าอวกาศ